สวัสดีค่ะวันนี้ บางพลัด hotline News ของเรานะคะเจ้าของช่องไม่อยู่เรามาดำเนินการแทนนะคะวันนี้เขามีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อกันค่ะเราไปดูกันเลยนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างค่ะไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะคะท่านเอื้อจิตเปลี่ยนคำนะคะวันนี้ก็เลยจะมาสัมภาษณ์ท่านว่าวันนี้เราได้ดำเนินการอะไรในศูนย์พักคอยของเราบ้างแล้วอะค่ะ
ก็หลังจากที่ มีผู้ป่วยครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ทางโรงเรียนเนี่ยก็ จะจำเป็นที่จะต้องคืนพื้นที่ให้กับทางโรงเรียนเพื่อที่ จะได้เปิด ในภาคการศึกษานะคะ สำนักงานเขตก็ได้มาทำการทำความสะอาดล้างฆ่าเชื้อเนี่ยพ่นฆ่าเชื้อเนี่ยโดยฝ่ายสิ่งแวดล้อมของสำนักงานเขตบางพลัดเนี่ย4 ครั้งแล้วนะคะที่ผ่านมาวันนี้เป็นวันที่ Big Cleaning ก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในศูนย์พักคอยเนี่ย เราคืนพื้นที่แบบ 100% เหมือนเดิมให้กับทางโรงเรียนทำความสะอาดให้แบบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ มาเก็บล้างพื้นทำความสะอาดทำฝุ่นหรืออุปกรณ์ที่ ไม่จำเป็นออกไปให้นะคะล้างทำความสะอาดพื้นแล้วเดี๋ยวก็ช่วงบ่าย สำนักสิ่งแวดล้อมฝ่ายสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะ มา ฆ่าเชื้อเพื่อที่จะอบเอาไว้อีกหนึ่งครั้งนะคะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับทางโรงเรียนผู้ปกครองที่จะ ส่งบุตรหลานของท่านมาเรียนต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สำหรับวันนี้เรียบร้อยไหมคะเจ้าของช่องไม่อยู่แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ